โอ
โอเค
โอเซโอโกโลโก
<laughs> โลกโลโก้โลโก้
โอโกโลโกโอโกโลโก
โลโก้ อ๋อ นะ โอเคเราจะไม่ลองนะ ทำดีๆ ไม่เงียบจังอ่ะพูดหน่อยดิ
ใช่พูดว่าอะไร เออสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมากลับมาเล่น
<laughs>
<laughs> Bedwars นะครับ
ได้ได้ ห้ามจัดห้ามจัดนะห้ามจัดนะแต่ที่นายเงียบๆอ่ะห้ามจัดนะ ต้องให้ทุกคนรู้ว่านายเป็นยูทูบเบอร์ดีครับ เริ่มคลิปช้ามากเลย
อย่าบูลลี่ฉันสิ
อย่าบูลลี่ดี
งอนแล้วนะงอนแล้วนะ
เฮ้ย มีใครอยู่ตรงเนี้ย
เออก็รีบเก็บดิเฮ้ยเฮ้ยฟ้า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 
หมด โอเคโอเคเรามาอยู่เรามาอยู่
อะไรมันเนี่ย
โอเคเราเราได้แปดแล้ว
ชุดฉัน เฮ้ย
มี obsidian แล้วอ่ะโคตรเร็วเลยอ่ะโอเคเรากลับมาอยู่มีแปด
เฮ้ย เฮ้ย เอ้า เอ้ามันล่วง
ดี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 
<laughs> มันล่วงไปแล้ว
อ่าเราเรามีเรามีแปดได้มันโลโอ้คนดีเลยอ่ะ
แสวซีเนี่ยเลยพี่ไม่ต้องรอไม่ต้องรอหรอ
โอเคโอเค เราไม่รอหรอก
เงียบสงบเลยไอ้แพทเพราะว่ารอบนี้นะ น่าจะได้ เราน่าจะชนะแล้ว
รอบแรกกับเราชนะแล้วเหรอ
ใช่ใช่รู้ไม่มีใครมาเลย
โอเคเต็มเตียงแล้ว เต็มเตียงแล้ว
สวยงาม เราน่าจะได้อีกสี่ emerald โอ
คุณเพิ่งเห็น้ คุณเพิ่งเห็น obsidian
เราได้สี่ emerald และเราก็แหลก และก็แหลก
เร็วๆกลับมาเร็วกลับมากลับมาเร็วๆ โอเคระเบิดตูดมันอ่ะตายซะ คนฟ้าตายอ๋อเสียโลโอ้โคดีเลยเผื่อไปฆ่าทีมทีมสีฟ้ามัน
โอ้ <laughs> ฟ้าฟ้าไปแล้วจ้า เขียวเขียว
เออเหล็กนี่
เขียว
แล้วเปิดเตียงเตียงให้มันดูไหม ให้เห็นว่าเรามี obsidian อ่ะ
ลาก่อน
ไม่ให้มันดูก่อนไอ้ตอนที่มันมองอยู่
<laughs> อีกแล้วไม่ไม่ใครมาเก็บ emerald จริงๆนะเนี่ย
ไปฆ่าสีเขียวไหม
แล้วแต่เลยจ้า วีวีวีโอ้โหได้มาเพิ่มอีกห้า emerald จ้า
โอ้สวยอ๋อ
เฮ้ยเขียว เขียวเขียวเขียวมันจะมาล่าฆ่าฉันแล้วไปดีกว่า
ไปเอาระเบิดยิงมันหน่อย ในใส่เกาะเลยเกาะเพชรอ่ะให้มันดู
โอเค
ให้มันแบบกลัว พวกเราเป็นคนเดียวที่ได้ emerald ตรงเนี้ยโคตรดีเลยเขียวมันทำอะไรเนี่ย รู้ละสีเขียวมันมีกี่คนอ่ะมีแค่คนเดียวเหรอเฮ้ยมันมีแค่คนเดียว
ใช่เหรอ
เออนายนายไปหาเตียงมันเลย
เออเอ้า
แป๊บนึงเดี๋ยวเราไปซื้ออะไรก่อน
บ้าปะเนี่ยเออเออมันไม่ได้บ้ามันไม่ได้บ้า
เกิดอะไรขึ้น
ช่วยหน่อย
เอ้าเอาได้ไงอ่ะไม่ตกเหรอโอเคเดี๋ยวเราข้ามอ๋อใช่มันเก่ง
ไม่มันเก่ง
<laughs> แล้วผลักมันผลักเราลงไปเลยรีบฆ่ามันรีบฆ่ามันโอเคไม่ต้องห่วงไอ้เขียวหรอก
เฮ้ย
เดี๋ยวเรา
ใครวะ
เดี๋ยวเราจัดการมันเอง
ใครวะเนี่ยอะไรครับ
โอ้โคตรโง่เลย
อะไรครับ
เรามี obsidian ไอ้สีเขียวโคตรโง่เลยอ่ะเรามี obsidian มันพยายามจะทำลายเตียงเราแต่มันยังไม่มี pickaxe เลยอ่ะมันใช้มันใช้ดาบตีเตียงอ่ะมันใช้ดาบตีเตียงเราอ่ะ
มัน มันมีดาบอะ อะโอเค
มันใช้ใช้ดาบตีเตียงเราเมื่อกี้โคตรโง่เลย
ถ้าทางเอมเ r ลมันจะเก็บยากขึ้นแล้วนะ
ไม่เป็นไรหรอกเรามีพอแล้ว
ทำไมมันมันมันต้องการอะไรเนี่ยอะ
เออไม่รู้อ่ะมันโง่โอเคเดี๋ยวเราไปฆ่ามันดีกว่าเริ่มรำคาญละ
แล้วก็
มันว่าทำไมมันยังพยายามอยู่เนี่ย
ไปตบเตียงทิ้ง
เออเดี๋ยวเรานายไปทำร้ายเตียงมันเออเออเดี๋ยวเราทำโอเคมันตีเราลงไปเดี๋ยวนะเออเรา
ถ่วงเวลาให้หน่อย เฮ้ยแหลกเหรอเฮ้ยมันแฮกเหรอเฮ้ยทำไมเราตีเราตีเตียงมันไม่ได้เว้ยไม่คือเราตีเตียงมันไม่ได้
แฮกอะไร มันไม่ได้แฮกอย่างนั้นหรอก
ไม่เราตีเตียงมันไม่ได้เว้ยไม่เราตีเตียงมันไม่ได้
เฮ้ยโทษเตียงเหรอตีเตียงมันไม่ได้เว้ย
เออ
เราต้องมาทำกันอย่างนี้ด้วยวะ
เดินทางไปทำร้ายเตียงมัน
นั่น โอ้แหลกจริงด้วยเออสวย
เตียงมันหายแล้วพยายามจริงๆไม่ยอมปกไม่ยอมปกป้องเตียงของตัวเอง
ดีจ้า
ปล่อยปล่อยให้มันแบบทำร้ายตรงข้างบนไหมกับเห็นมันให้ให้ให้มันเห็น obsidian กับค่อยฆ่ามันดีกว่า
มันเห็นแล้วมันระเบิดจนมันไม่เหลือละหนีไปแล้วจ้ามันหนีไปแล้ว
อ๋อ ไปฆ่ามันดีกว่าก็เลยดีเนี่ยอืม
กัน
ซื้อ mining fatigue เดี๋ยวเราเอ่อไปฆ่ามันดีกว่า เริ่มคันเดี๋ยวมันจะกลับมาอีกแน่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้สี่ emerald ซื้อเกาะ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 
ๆดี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 กลับมาเร็วกลับมาเร็วก็กลับมากลับมากลับมา
เออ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 
โอเคแล้วมา
เก็บ diamond ไปด้วยเร็วเร็วเร็ว
ในกลับไปในกลับมา
ไม่เจ้าต้องกลับมาก่อนมาซื้อไอ้นี่เดี๋ยวมาซื้อเกาะสิ
เฮ้ยเราเป็นทีมเดียวที่มีเตียง
เราชนะแล้วเว้ย
เราเป็นเตียง
เราชนะเว้ย
กับเราก็
จบแล้ว
เราเป็นทีมเดียวที่มีเกาะดีๆด้วย
จบแล้ว นี่เราจะชนะจริงๆแล้วเนี่ย
เราเคยแล้วอ่ะ เราเคยแล้ว ไม่ได้ชนะมาเป็น เดือนแล้วอ่ะเราได้ ชนะแล้ว
ไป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 เราได้ทุกอย่างที่เราต้องการเรียบร้อยแล้ว อ่าสีชมพูยังไม่ไปฆ่าหรอก เราจะ stack ทุกอย่างไว้ ไม่ต้องให้มันเอาแล้วก็ สีสี emerald ฮะ
มาแหละ
หก emerald โอ้
ไม่ใครสู้กับนายหรอก
แปด emerald กูได้แปด
ไม่ได้
emerald แพท
ดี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 โอ้
เกือบเกือบตก
เพิ่นเพิ่นมันตกลงไปตาย
เอ้า โอ้ เพื่อ
ไม่ได้
เฮ้ยสี่ em สี่ emerald สี่ emerald เว้ยไปไปไป
ดูมันมียาขนาดไหนไหนละข้างใน
อ่าเราเราเราขอห้าอัน ซื้อดาบใช่ไหม yes
เออใช่ใช่
yes
รู้ว่าทำอะไรดีเราตามค่าตัวไหนดีเดี๋ยว สีเขียวเหรอ
เขียวสีเขียว
โอเคเดี๋ยวเราตามค่าสีเขียวตามมาตามมาตามมา
อยู่ไหน นั่นไง อยู่ตรงหัวใจตรงนั้นน่ะเห็นเปล่า
โอเค ไปฆ่ากันดีกว่า เรากินโพชั่น มันยากมากเลยอ่ะศึกษานั่นน่ะ แต่มันก็จะไม่รู้ว่าเรามาหามันอยู่
เอ้า
เออ
ไอ้ชมพูมันตกไปอีก ก็เหลือแค่นั่นแล้วดิเหลือแค่ไอ้นั่น
ใช่เรา เออ ไอตัวตัวนั้นน่ารำคาญมากเลย
เหลือแค่คนเดียว
พยายามอะ ตายซะ ไอ้ควาย
ฆ่ามัน เย้
easy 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 โคตร
easy easy กูไม่ได้ทำหาอะไรเลย